ถือเป็นปฏิบัติการที่ มีผล เชิงเสมอตัว เพราะว่าผมจามดูแล้ว เกือบขึ้น เพราะฉะนั้นก็วันนี้ต้องลองกินอีกสัก
อ่า
ถ้วยหนึ่งก่อนนอนหรือไง
ก่อนนอนหรือตอนนี้เลยเพราะว่าจามไปเมื่อกี้ใช่ไหม
เอาได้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 
เด็ดให้เลย
โอเค ฮะ นี่เหรอ แม่จ้านใบอะไรนะฮะชื่อเรียกทองคาว
ภูภูคาวหรือตคาวตอง
คาวตองโอ้ย
เออคนเมืองเขาจะเอาไว้กินกับลาบอ่ะ
อืมแต่พี่เอามายัดปากผมให้ผมหายหอบเนี่ยนะ
อืม ใช่ ลองดู
โอ้โหแม่จ้านบับโร เอ่อหลักในการทดลองเนี้ยมันมีอ้างถึงอ้างอิงจากแหล่งที่มาไหมพี่ มีไหมคุณขันจุย
ไม่มี
อ้าวแล้วอยู่ๆมายัดใส่ปากผมทำไมอ่ะอ๋อเมื่อวานที่บอกว่าอะไรนะเมื่อวานที่เล่าว่าอะไรนะเล่าอีกทีสิ
ไม่มีอ่ะ บอกว่า
ที่โรงพยาบาลน่ะ
ลูกค้า
อืม
ลูกค้าเขาเป็นหอบหืด
อืม
หนักอ่ะหายใจไม่เข้าแล้วก็เอาไปให้เขากินที่เนเธอร์แลนด์นะ
อืม ครับ ครับ
แล้วเขาหาย
อือฮึ
เขาแบบหายใจเข้าอ่ะ
จากไอ้พืชตัวเนี้ย
เออ
แม่จ้านแบบโพ่แล้วยังไงล้างก่อน
กิน
เพื่อนเจนครับมันจะมีรสชาติที่มันพุ่งจี๊ดนะครับมันจะพุ่งจี๊ดรีบๆเคี้ยวรีบๆกลืน เรากินเพื่อเป็น เอ่อทดลองครั้งที่สองนะครับเพราะว่าทุกครั้งของผลเนี่ยของเจียนเนี่ยจามปุ๊บจะหอบขึ้นเลยจะคอตีบทันทีจะหายใจไม่คุ้นนั่นเอง ต้องพูดอะไรภาษาต่างด้าวแบบเนี้ย
เดี๋ยวจะถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้
ต้องสลัดไล่มน ไม่มันเป็นสองหน้าอยู่แล้วครับ
เอาละ
หน้าผมกับหน้า พี่ขวัญนี่อยู่ในที่เดียวกัน
อ่ะ จัดเลย
บ้าบอ ไปหาเขาเถอะ โอเคจบ